นะครับ ฝนตกรินนะครับ ระหว่างก็ต้มน้ำร้อนอยู่นะครับ ต้องต้มน้ำร้อนกินก่อนนะครับ อากาศเย็น อากาศหนาว อากาศหนาวยังไม่ได้ออกไปดูนาดูสวนอยู่นะครับ ยังไม่ได้ออกไปตัดหญ้าอยู่ ฟืนก็ฟืนเปียกนะครับ มันไม่ใช่เปียกหรอกครับ มันชุ่ม มันชุ่ม มันก็เลยนานติดนะครับ เลยนานติดไปหน่อยนึง ติดแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้มน้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำร้อนไว้กิน น้ำสมุนไพรนะครับ จากภูเขานะ ตามนั่นน่ะ เป็นน้ำสมุนไพรนะครับ ก็ดั้งเดิมตั้งแต่โบราณโบราณ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายนะครับ แต่ก่อนนะครับ ก็ถ้าเราเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้พวกนี้ เราจะกินน้ำรากไม้นะครับ แต่ก่อนนะ จะกินน้ำแช่รากไม้มะเขือ มะเขือ เขาเรียกว่ามะเขืออะไรนะ มะเขือหื่นมะ มะเขือคืนเนาะ มะเขือคืน รากไม้มะเขือคืน แก้ไอ แก้คันคอแบบเนี้ยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยดีดีนะ ที่ปู่ย่าตายายของเราใช้สมุนไพรแก้ไข้พวกนี้นะ เราก็ฝนรากไม้กินนะครับ แล้วก็ฝนรากไม้กิน ก็ดีนะครับ ก็ดีก็หายนะครับ อย่างเราปวดคอแบบนี้นะ แต่ทุกวันเนี่ยทิ้งไปหมดนะครับ ลุงหว่างก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับ แต่ก่อนก็ไม่สนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ทุกวันนี้นะ อยากจะรู้ก็ไม่รู้แล้วนะครับ ว่ารากไม้อะไร เพราะว่าคนที่เขารู้นะ เขาก็จากเราไปกันหมดแล้วนะ คนที่รู้ แต่ก่อนลุงหว่างเป็นไข้แบบนี้ ไข้ตัวร้อนมากๆ เลย เราฝนกินน้ำรากไม้นี่ กินแค่วันเดียว ไม่ค่อยถึงวัน สมมุติว่าเรากินไปแล้ว ประมาณสัก 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเราดีขึ้น เราลุกได้ ไม่วิงเวียนศีรษะแบบนี้ ไม่วิงเวียนหัว ไม่วิงเวียนศีรษะ แล้วก็ไม่อ้วก ก็หิวข้าวนะครับ ทีนี้พอเรากิน ที่ลุงหว่างเคยกินบ่อยนะ แต่ก่อนลุงหว่างเป็นไข้บ่อยอยู่นะ ตั้งแต่เด็กๆ มันยุงก็กัด อะไรก็กัดนะ เรายุงมันก็เยอะนะ แต่ก่อนเยอะ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็เยอะอยู่ แต่ว่าเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนลุงหว่างยังไม่โตเท่าไหร่นะ ก็ยังไม่รู้ว่ายุงกัดก็ให้มันกัดนะ ที่เห็นแล้วก็ไล่ออกเหมือนกันอยู่ แต่ว่ายามนอนเวลากลางคืนพวกนี้ เรานอนแล้วเรากลิ้งไปติดมุ้งใช่ไหม ก็พอตื่นมาเนี่ย โอ้ แข้งขาหรือว่าหลังของลุงหว่างเนี่ย มีแต่รอยยุง ไข้ตัวร้อน เขาเรียกว่าไข้อะไรนะ แต่ก่อนมันยังไม่มีไข้เลือดออกนะ แต่ก่อน พอไข้แล้วก็หนาวมากๆ นะ คุณแม่ก็ฝนรากไม้ให้กินนะ อันนี้ก็พูดถึงสมุนไพรจากธรรมชาติของเรานะครับ แต่ก่อนนะ แต่ว่าทุกวันนี้มันก็คนที่เขารู้จักแท้ๆ แน่นอนนะ ก็คือปู่ย่าตายายของเรา แต่ทุกวันเนี่ยก็ไม่มี ก็ที่บ้านของเรามันไม่มีแล้วนะครับ เราต้องไปหาตามในตลาดเราก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่รู้ ก็เห็นเขาขายกันเยอะอยู่นะ พวกสมุนไพรรากไม้พวกนี้นะ แต่เราก็ไม่กล้าซื้อมากินนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมือนปู่ย่าตายายเราหา นี่ก็พูดถึงเรื่องอันนี้ให้ฟังนะครับ ที่ลุงหว่างกินนี่ก็เป็นสมุนไพรแก้ปวดแก้ขัดเรานี่แหละ แล้วก็ไปซื้อเอา นะครับ นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะเอามาให้ดูนะครับ รากไม้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นมัดเป็นกำแบบนี้นะครับ นี่ลุงหว่างก็จะไป ซื้อเอามานะครับ เพราะแถวตลาดก็มีเยอะนะครับ ก็ แต่ว่าเราก็ไม่มั่นใจหรอกครับ ว่ามันจะดีจริง เหมือนแต่ก่อนไหมนะครับ แต่ว่าถ้าแต่ก่อนในสรรพคุณของ คุณภาพของสมุนไพรนี่ดีจริงๆนะครับ อย่างสมุนไพรรากไม้เนี่ย ถ้าเขาจะจัดมาให้เลยนะครับ ปู่ย่าของเรานะ มันจะเป็นมัด มันก็ไม่มีเยอะนะครับ แต่ละมัดมันก็มีแค่3อันหรือว่า4อันประมาณนี้นะครับ นะเอามาผสมกัน แต่ว่ารากไม้แก้ไข้เนี่ยมันมีอยู่ อันเดียว รากเดียวนะ ที่ลุงหว่างจำได้นะ แก้พิษก็ได้นะ มันมีอีกรากไม้แก้พิษก็มี แต่ว่ามันหายหมดแล้วนะทุกวันนี้ลุงหว่างไม่ได้เก็บไว้ แต่ก่อนลุงหว่างก็ฝน กินนะ ถูใส่ก้อนหินเรานั่นแหละ แล้วก็เอาน้ำมันมากินนี่นะครับ ก็พูดถึงเรื่อง สมุนไพรจากธรรมชาติของเรานะครับ นะลุงหว่างก็จะเอามาต้ม ลุงหว่างก็เอามาต้มกินลองดูนะครับ อันนี้ก็เป็น แก้เจ็บแก้ปวดแก้ขัดนั่นแหละ ที่เขาว่ากันมานะครับ แต่ว่าเราจะต้องกินดู แล้วก็กินดู นะครับนี่ก็พูดถึง สมุนไพร นะแต่ว่าปัจจุบันนี้นะ ไม่แน่ใจ 100% นะครับ จาก 100% ก็เลยอยู่ 40% นะครับ 60% นั้นมันก็ ไม่มั่นใจนะครับ แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนนะถ้าเป็นรากไม้ของปู่ย่า ของเราแต่ก่อนที่ลุงหว่างเคยกินมานี่ 100% ครับ ถ้าเราเป็นไข้เนี่ยเรา ฝนรากไม้กินนะหายปิดนะครับ หิวข้าวขึ้นทันทีเลยนะพอหายนะ กินข้าวก็แซ่บนะครับ ยาแก้หวัดแก้ไอแก้ไข้แต่ก่อนนะเราไม่ได้ใช้ ของนั่นนะเราใช้ จากธรรมชาติทั้งหมดนะใช้รากไม้แบบนี้แหละ นะครับ สมุนไพรรากไม้ เนี่ยพอเรายกขึ้นมามันจะมัวนะกองของลุงหวาง นี่เดี๋ยวลุงหวางจะต้มกิน นะครับ เดี๋ยวลุงหวางเอาไปใส่หม้อกาก่อน อ้าวไฟของลุงหวางก็มันมอดไปอีกแล้ว ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอวปวดตามเนื้อตามตัว เดี๋ยวถ้าเขาพูดมานะครับ โอ้โห ไม่ได้ นะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ฝนก็ตกปรอยๆ นะครับ เมื่อคืนนี้ก็ตกแรงอยู่นะครับ ตกจนถึงเช้าเลยนะครับ ก็ขอบคุณ FC ใจดีทุกคนนะครับ ที่ชมคลิปชมโฆษณา เป็นกำลังใจให้ลุงหว่างน้องตองตลอดมานะครับ ก็ขอให้ FC ใจดีทุกคนนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ คิดเงินขอได้เงิน คิดทองขอได้ทอง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ